องดูว่ามันเกลือจริงหรือเปล่าครับผมนะมีน้องบอกว่าหมดไปเกือบ1,000 บาทนะครับหรือว่า 3,600 3,700 เนี่ย นะครับยังไม่ได้เลยครับผมนะกิจกรรมนี้ใช่ไหม นะครับมาดูกันว่าเกลือไหมเอฟเฟกต์ นี่มีเสียงด้วย เสียงเพลงมันดังจังวะ ตืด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 ปิดดีกว่าปิดดีกว่า เป็นกิจกรรมปาลูกดอกนะครับผมก็หมัดจะเป็นหมัดตัวนี้นะฮะหมัดใหม่แล้วก็มีชุดพี่อยากได้ชุดนะครับ พี่อยากได้ชุดมากๆเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยพี่มีหมัดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหมัดนี้หมัดนี้ แอมเบอร์ฟิตนะฮะมีแล้วนะมีแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่อยากได้ชุดเว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมนะเราต้องเก็บ500ดาว นะครับเพื่อรับชุด นะครับเดี๋ยวก็จะลองดูครับว่าในงบที่เราจะเล่นเนี่ยพี่ซันมีอยู่ 30,000นะก็คงไป 30,000แล้วกันเนาะ นะครับมาลองดูฮะพี่ซันจะหมดเท่าไหร่นะแล้วก็หมัดจะออกไหม อ่ะลองดูฮะคุณผู้ชม ปาลูกดอก ปาลูกดอกโอ้อย่างนี้กล่อง skin ปืนน่าจะเพียบแล้วเนี่ย กล่อง skin ปืนน่าจะเพียบเฮ้ยอันนี้เอาอันนี้เอา เฮ้ยคูปองเอาครับผม โอเคฮะอ่ะอีกสักทีแล้วกัน
Okay.
79เพชร5ครั้งเนี่ยฮะ แค่ออกคูปอง2ใบก็คุ้มแล้วนะเอาตรงๆนะ ครับออกคูปอง2ใบก็คือคุ้มแล้วอะ โอ้แล้วชุดอย่างนี้ชุดถูกเลยนะ ชุดจะเป็นอะไรที่ถูกมากเพราะว่า500คะแนนเองฮะอ่ะปิดแอนิเมชันครับลองดูฮะ คริสตัลครับผม ตั๋วโอเคนะ
Nope.
ถือว่าเกลือนิดนึงฮะคริสตัลครับเสร็จคริสตัลนะฮะ โอเค โบะมาโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ แต่ถ้ามีตั๋วเอ้ยนี่ไงได้แล้ว เรียบร้อยครับ หมัด Amber Fish ครับผม หมัด Amber Fish ครับทุกคนมาแล้วครับผมฉันหมดไป1,000เพชรเองนะ ไหนบอกว่าเกลือ นั่นหมดไป1,000เพชรเองแล้วก็โหได้ตรงนี้มาตั้ง900แลกชุดมาเลยครับผม รับมาเลยฮะ รับมาเลยครับผม ไหนบอกว่าเกลือ ไม่เห็นเกลือเลย ฉันหมด1,000เดียวฮะ1,000เดียว1,000เดียวเลยครับ หมัดด้วยชุดด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยคือได้หมดแล้วฮะ ลดราคา โอเคนั่นแหละฮะคุณผู้ชม ครับ ผมไม่ออกง่าย <laughs> นะครับพี่จะได้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะทุกสิ่งทุกอย่างฮะ มาดูซิคอลเลกชันอะไรบ้างครับนอกจากหมัดอ๋อเป็นกล่องอ๋อไม่ใช่กล่องมันเป็นกระเป๋าดิเป็นกระเป๋ากิ้งก่านะครับ เลเวล1นะฮะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้นะเลเวล2ครับแล้วก็เลเวล3โหสีน่ากลัวจัดเลย นะครับเวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะ เข้ากับธีมพอดีฮะ เป็นกิ้งก่าเป็นกิ้งก่านะฮะ แล้วก็ได้มาเป็นกล่องศพครับผมนะเป็นแบบนี้ครับผมนะเป็นเหมือนมวยปั้มเลยวะ ใช่ไหม เป็นหน้าเหมือนหน้าอันเนี้ยมิสเตอริโอเหรอมันชื่อว่าอะไรวะเรมิสเตอริโอ ก็ได้หมัดคุณผู้ชมได้ตรงนี้มาได้คูปองมานิดนึงนะฮะ แล้วก็ skin ปืนมันมีเยอะอยู่แล้วไงก็คงยังไม่นับแล้วก็ชุดที่มันอยากได้นะฮะ หมดแค่ 1,000 เพชรคุณผู้ชมฮะ <laughs> ชุดเท่ดีว่ะ ชุดเท่มากก็ลองไปสุ่มกันได้คุณผู้ชมใครที่เกลือก็ สู้ๆแล้วกัน แต่ส่วนพี่นั้นไม่เกลือนะครับผม แล้วก็กิจกรรมนี้มาแล้วนะผมนะใครที่ยังไม่สุ่มมาสุ่มได้นะฮะ